สวัสดี วันนี้ดราม่าอะไรดีล่ะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน วงการเครือของเกม 12 หางนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประมาณ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็หลาย ๆ เรื่องจริงๆ ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ แต่ก็ ผมลองทำมาให้ดูก่อน ก็ใครอาจจะยังตกข่าวไหนไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเซิร์ฟเวอร์ 12 หาง TH ของพวกเราด้วยนะครับ ที่ได้ลิขสิทธิ์จากทาง Big Buck มาแล้วนั่นเอง โดยทาง Big Buck ก็ได้ให้มาเป็น license ในการเปิดให้บริการเกมภายในประเทศไทยเป็นระยะเวลา 3 ปีนะครับผม รวมถึงให้อำนาจคอนเนอร์เนี่ยในการทำแบบว่า fan extension ด้วยนะฮะ หรือก็คือการที่แบบว่าสร้างดันใหม่สร้างอะไรแบบว่าของเล่นใหม่ๆ ไอเทมใหม่ๆได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าอาจจะไม่สามารถถึงขั้นคิดเนื้อเรื่องต่อไปได้เลย แบบเนื้อออกมันเป็นเนื้อเรื่องหลักอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็จะได้เห็นคอนเนอร์นะครับประกาศว่าจะทำคอนเทนต์เกมเพิ่มนะครับ อย่างเช่น dungeon ใหม่ ซึ่งก็ได้มีภาพ concept art ออกมาให้ดูกันนะฮะ ซึ่งกูนึกว่า Toy Factory นะครับผม แล้วก็คงจะมีอะไรอีกหลายอย่างในอนาคตเลยนะครับ แหมก็ซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็ต้องเอาให้คุ้มนะ ก็เนื่องจากคอนเนอร์เนี่ยได้ลิขสิทธิ์มานะครับ ก็ทำให้ทางเซิร์ฟชราเนี่ยจำเป็นจะต้องพับโปรเจกต์เซิร์ฟเวอร์ของตัวเองไปนะครับ เนื่องจากตอนแรกเนี่ยคนที่มีอำนาจในการ strike เซิร์ฟเวอร์ทั้งสองเนี่ยก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์อย่าง Big Buck แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเซิร์ฟเวอร์ที่โดน strike ได้เนี่ยมีแค่เพียงเซิร์ฟชราที่ไม่ได้ลิขสิทธิ์ไปนะครับผมก็ทำให้ทางเซิร์ฟเวอร์ชราจำเป็นจะต้องปิดโปรเจกต์ไปจริงๆนะครับ เพราะว่าเสี่ยงทำต่อไม่ได้นะฮะเพราะไม่มีอะไรรับประกันว่า ทาง จะไม่ strike เซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งก็ในเหตุการณ์นี้ทั้งหมดเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่มีใครผิดนะครับ ทั้ง 3 ฝ่ายเลย ทั้ง Big Buck ทั้งเซิร์ฟชราแล้วก็คอนเนอร์นะฮะ กูเรียกคอนเนอร์เป็นแบบแทน 12 หางไทยแล้วนะแต่ในขณะเดียวกันผมก็รู้สึกว่าทุกคนก็ผิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นการเปิดเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยจริงๆก็มีความเสี่ยงตั้งแต่แรกนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคุณเปิดเซิร์ฟเถื่อนในเกม ในประเทศเดียวกับเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับโอ้โหนี่เรื่องใหญ่เลยนะฮะ รวมไปถึงยังมีเรื่องของการที่จริงๆแล้วเนี่ย Big Buck ก็อาจจะควรขายลิขสิทธิ์ตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ใช่สัญญาว่าจะไม่ทำอะไร แล้วก็อยู่ดีมาขายลิขสิทธิ์อย่างนี้นะก็ คือมันก็ผิดกันหมดนะฮะ แต่ก็เอาเป็นว่าขอแสดงความเสียใจกับคนที่อยากจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ชรา แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับแอดชราแอดมันจูด้วยนะครับ ที่จะต้องพับโปรเจกต์กลางทางแบบนี้นะครับ เรื่องต่อไปก็หลายคนก็อาจจะรู้แล้วเรื่องสล็อตตัวละครที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆทางคอนเนอร์เนี่ย confirm เลยว่า big update ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 11 หรือ 12 เนี่ย ซึ่งจริงๆเป็นวันเกิดเขาด้วยนะทุกคนรู้หรือเปล่าคอนเนอร์เกิดวันที่ 12 มิถุนายนนะครับผม แล้วก็เป็นช่วง big update ด้วย เขาสัญญาแน่นอนว่ามันจะมีสล็อตตัวละครที่ 4 นะครับ แล้วก็เป็นไปได้เนี่ยเขาอยากจะทำให้มันครบ 12 ไปเลย ซึ่งผม <laughs> ไม่อยากคิด dark ๆนะแต่ดูจากสภาพแล้วนะก็คงเป็นแบบบัตรเพิ่มช่องตัวละครหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ยังมีเรื่องที่หลายๆคนกังวลด้วยนั่นก็คือเรื่องของ skill support ตัวละครที่อาจจะเยอะเกินไปใช่ไหมเพราะว่าแบบ4ตัวละครมันก็มี3 sup เลย3 skill ซึ่ง คนที่เล่นเนี่ยก็จะรู้ว่ามันค่อนข้างโกงเนาะก็คอนเนอร์ก็ได้มีแผนที่จะจัดการเรื่องนี้ตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ตอบเรื่องนี้หลายทีแล้วด้วยเรื่องต่อมาก็เกี่ยวกับ Test Server นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเปิดให้เล่นอยู่นะฮะก็อย่าลืมเข้าไปทดสอบแล้วก็ไปแจ้งบั๊กกันด้วยนะครับก็ดูจากคลิปที่แล้วได้เลยนะ เรื่องรายละเอียดต่างๆเรื่องต่อมาถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีคนเอาชิ้นส่วน Mokbug มาขายกันเต็มเลยนะครับทั้งที่ตอนแรก Mokbug มันก็มาแล้วนะแต่ไม่เห็นมีอะไรมาขายเท่าไหร่เลยใช่ไหมคือมันเกิดจากการที่ตอนนี้กระต่ายสามารถใช้ skill โบกหัว Mokbug ที่ตายได้แล้วนะครับซึ่งมันจะได้ของค่อนข้างแน่นอนนะก็มันหัวมันตายแล้วเนาะเลือดมันเหลือศูนย์ แล้วก็จะได้ของที่ค่อนข้างมีประโยชน์ด้วยนะครับผมก็กิลแต่ผมว่ากิลไหนที่ลง Mokbug กันเป็นประจำเนี่ยรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะต่อมาก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการ spoil patch คร่าวๆนะครับซึ่งผมจะรวบรวมให้นะฮะอย่างแรกก็คือเรื่องที่คนสงสัยก็คือดันน้ำจะมาเร็วๆนี้ไหมก็ผมเห็นคอนเนอร์แล้วก็ตัวของคุณเหมียวนะซึ่งเป็นผู้เฝ้าระวังแห่ง Discord นะครับจริงๆผมเรียกเขาว่ารูเดียสนะเขาชอบใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูเดียส ก็นั่นแหละเขาก็บอกว่าอีกประมาณ 1-2 เดือนกว่าจะมาเลยครับดันน้ำโหค่อนข้างนานนะฮะส่วนเรื่องของชุดแมลงเนี่ยก็นานเหมือนกันครับเพราะว่าต้องรอให้เนมิซิสเข้าแล้วก็กะว่าจะเป็นช่วงคอนเทนต์เลเวล 80-85 กันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีอีกเรื่องก็คือเรื่องของโปรโมชั่นเติมเงินในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ซึ่งจะมีหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีโปรโมชั่นเติมเงินมา 5 อาทิตย์แล้วนะฮะ ก็ เหมือนคอนเนอร์จะตอบว่าไม่มีนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เขาตอบเนี่ยที่ผมเอามาโชว์ทุกคนดูเนี่ยคือเขาตอบว่าวันศุกร์ที่4 มิถุนาไม่มีหรือหมายถึงทั้งศุกร์ที่4มิถุนาและ11มิถุนาไม่มีนะก็ยังตีความได้ยากแต่ผมไม่รู้นะผมคิดว่ามันน่าจะมีนะ big update เลยนะเว้ยวันเกิดคอนเนอร์เลยนะเว้ยคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมก่อนจากกันไปเนี่ยผมก็อยากจะเตือนอะไรนิดหน่อยนะครับก็คือระวังเรื่องของที่ปั๊มด้วยนะฮะเวลาซื้อขายเป็นเงินจริงเนี่ยแล้วรับเยอะๆเนี่ยก็ดูด้วยนะครับว่าไอคนที่คุณซื้อเนี่ยมันตัวละครมันน่าเชื่อถือหรือเปล่าแบบเป็นตัวละครเวล1หรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็น่าสงสัยนะครับมีคนโดนแบนจากเรื่องนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีหลักฐานว่าเพื่อนๆไม่รู้จริงๆแล้วก็โอนเงินให้มันในราคาตลาดเนี่ยให้โจรนะฮะ ก็สามารถแก้แบนได้นะครับอาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ก็ระวังกันไว้ด้วยแหละโอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณครับ